เห็นลางๆพี่น้อง เออหนาจริงไงอยู่นะใส่ได้นี่พี่น้อง อู้ใส่อูอยู่โอเคอยู่ คุณอ่ะ ไงแห้งพี่น้อง อ๋อ เกิน ผูกเปียผูกยังเรียบร้อยพี่น้องมา จะมีตัวมัน คือว่าน้ำดันสูงแห้งแต่พี่น้อง น้ำดันบางอย่างสูงเลยครับ มา พังบาก็ยังเรียบร้อย มัดปีพัดลมเรียบร้อย ลูกดอกตื่นเสลาครับหัวปอกคือเก้าพี่น้องเป็นนายคนบันดอย สามเจ้ากูขายหากินครับพี่น้องมา ตามรุ่น เพื่อพ่อป่าจิกตัว ตอนนี้ก็4 โมงแล้วพี่น้อง4 โมง 4 นาที 16 นาฬิกา 4 นาทีมาพี่น้องตามรุ่นเพื่อ พ่อป่าจิกตัวครับ โอ้โห มันจะยิงมาทันพี่น้อง เปิดกล้องจะทันทันครับ เกิดมานั่งพอถึง10 นาทีเลย อู้ใส่เลยอุ้ยอุ้ยใส่ได้นี่พี่น้อง อู้ใส่โอ้อยู่โอเคอยู่ มีสองครับเฮ้ยไม่หลุดดิ หลุด หลุด ว้ายว่าแต่ตัว ตัวหน้าตัวตาเลยพี่น้องกำลังว่าสิซ้ำไหม อู้ย งึดเลย แย่อยู่ ใส่สองอยู่พี่น้อง อู้มันจะเบิดมานะทีพี่น้อง หลุด หัวปอกที่เด็ดใส่ล่าครับ พอดีปลาขึ้นจิบน้ำพี่น้องพอจิบน้ำปั๊บผมเปิดกล้องลงไปลึกแล้วลงไป เปลี่ยนลงไปทางหุ่นกับพี่น้อง จิบอยู่ที่หนึ่งต้องเลียนลงไปพุ่น หมูแล้วเวียงปืนสิ เวียงกับลิงน้อยหนึ่งก็ซัดเลยคิดอยู่ว่าเมื่อกี้ยิงแล้วมันที่ขามอีดีตั้งใจในใจเลยว่าขามก็คักลูกดอก มันมาคิดว่าสิบ่ถือบ่ล่ะพี่น้องแต่มันถือ หลังครับก็สิหนาเติบอยู่ดอกสู้กันอยู่โดนเติบ บัดนี้มันมาขาดย้อนหยังติ ขาดย้อนเครือใหม่พี่น้องติดเครือใหม่ก็เลยดึงเครือใหม่ขึ้นดึงแฮง เหนือเลยขาดครับ เบิดมัน แต่ว่านางบ่โดนพี่น้องขึ้นมาบ่ถึง10 นาที มัดเปยังแล้วพอดี บ่ถึง10 นาทีครับ มาเลยจิบน้ำเลย ตัวขาวจั๊ว สวายขึ้นพี่น้อง ไปพี่น้องหาเข้าไม้ดีกว่าที่พ่อตัวมัน มาคือเขาครับหากินแถวๆไม้เนินภูเขาพี่น้อง พ่อตัวก็มัน ไปครับ มาครับพี่น้องมา ขึ้นมาเรียบร้อย ครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม เข้าหมายเนินภูครับน้ำก็เป็นดำๆสิพี่น้องไม่ได้เห็นตูบ่ล่ะ นี่คือบ่ เอาตามรุ่นพี่น้อง ฝากกดไลค์กดตามด้วยพี่น้องเด้อ มาครับพี่น้องมา เบิ่งไม้ตัวนี้ มีไม้ไก่บ้านด้วยพี่น้องเด้อนี่ พี่น้องเขาไม้นี่ครับ มีตัวสายเติบเลยพี่น้อง3 โมงกว่าแล้ว มาจากเนินโพ โปผาจักตูพี่น้อง มาขึ้นไม้นี่ครับ ไม้พี่ซ้ายบอกมันมาขึ้นเอาที่แล้วมันได้ไปตั้ง2-3 ตู นี่ครับไม้ เดี๋ยวพี่น้องไป เดี๋ยว ลุยกับผม ขึ้นบนเลย จิหมานบ่เจ้าเนี่ย สวยแล้วครับน่าจะประมาณ3 โมงกว่าแล้ว3 โมงจะ4 โมงนะครับ โอ้ขึ้นยากพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดห่านไว้จะนั่งบักอย่างดีเลย ซุ่มบักอย่างดีเลย โอ้ระยะยิงสิจ่อคักแน่แต่ <laughs> โอ้บ่เคยยิงปลาไก่บ่ได้ยิงเรือพี่น้องมันสิยิงถือบ่ล่ะ นั่งพี่น้อง โอเคครับ นี่ หมายมันเฮ็ดไว้พี่น้องโอ้เขียวอยู่ ระยะประชิดโอ้ยขีดก็ขีดปวด บ่เกิน4 เมตรพี่น้องเต็มที่ก็5 เมตร นี่มานี่ระยะนี่มา น้องมา สาย200 ปอนด์ครับ ของเหนียวใส่เลยมาเข้าไม้นี่ เพื่อว่าพ่อจะดูไง ไม้นี่เป็นไม้จะดูด้วยพี่น้อง แถวนี้มันจะดูส่วนมากจะดู กระสูบก็มีแน่ครับที่แล้วที่ใช้ผมในกระสูบไปตัวนึงมาสั่น ใส่ผมงามใส่ครึ่งโล มาพี่น้องมาดิ ตามผลว่า สิผ่านบ่ เห็นลางๆพี่น้อง น่าจะไงอยู่นะ จิบน้ำมาลุงครับ สาย200เดี๋ยวกล่องติดป่ะ ติดอยู่ครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้บอกเลยว่าไงอยู่ครับ เห็นตอนจิบน้ำแล้วพี่น้อง ยุกลึกคน สาย200ครับโอ้ คนไปคนละ ผมว่านะ ขันต่ำตรงนี้3บวกพี่น้อง เดี๋ยว ลงอยู่ท้องล้างพี่น้องลงเลิกเหรอ เปิดกล้องที่กล้องที่ติด ผมยันเดียวยันตะบทะลุเหรอพี่น้อง ประมาณแล้ว ขันบ่ทะลุก็เป็นเรื่องเลยเหรอพี่น้อง นี่ประมาณนี้แล้ว ผมว่าเห็นตัวแล้วพี่น้องเดี๋ยว อุ้ย3บวกพี่น้องเดี๋ยวซ้ำ ต้องซ้ำ บ่ซ้ำบ่ได้ ไปเนินโพกับไปกลับมามายิงอยู่ ตีนบ้านนี่พี่น้อง ใจเย็นใจเย็นเย็น เย็นเย็นโอ้ยของใจเย็นพี่น้อง หันหน้าเขาตรงๆเลยพี่น้อง มันใจด้วยเสือก200 ปอนด์พี่น้องเดี๋ยว ไม่ เดี๋ยว นี่แน่ไม่มีเหลือดอกนี้ เอาละ ตัวมึงพี่น้อง อุ้ยตัวใหญ่ตัวนี้ อุ้ย อุ้ย ปอด มันจันแบดเบิดพี่น้องมันยังดอก เดี๋ยว หมกใหญ่เลยพี่น้อง ว่ามัน3บวกก็แม่นตัวนี้ โทษ เดี๋ยว ดึงขึ้นได้ป่ะนี่ เดี๋ยว200ดึงจะขึ้นป่ะพี่น้อง แต่ผมสั่มเพื่อความชัวร์เลยแหละ เดี๋ยว เอา200ดึงขึ้นจองนี้เลยป่ะ บ่อยากลงน้ำพี่น้อง ดึงบ่ขึ้นดอกใหญ่แห้งพี่น้อง เดี๋ยว สิพาพี่น้องลงเอาครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวขอตัดภาพเป็นรางเด้อพี่น้องเด้อ นี่อยู่เด้อครับพี่น้องผมว่าน่าจะมี ซีอยู่เด้อ เดี๋ยว บ่ถอดดอกบุตรลงไปสิละ ไปกิ่งใหม่ไปกันพี่น้องไอ้ตัวนี้ผมก็กลับเลยล่ะพี่น้อง สายแล้วครับน่าจะ4 โมงละอยู่กับ4 โมงแล้ว อุ้ยกลางกับบานพี่น้อง200 ปอนด์บ่ทะลุ เห็นตะคุ่มทุ่มพี่น้องอยึลึก200 ปอนด์ก็เลยบ่ทะลุ บ่ทะลุพี่น้องบ่ทะลุ ขาเกเรเลย ปักเกเรเลย โอ้โห ปักเกเรเลยพี่น้องแต่ว่าคือที่ดินนี่ก็คือที่บรุดดอก พูนทะลุข้างล่างครับ เดี๋ยว เออใหญ่ครับโอ้ใหญ่ใหญ่เออเงือกเงือกเงือก เรียบร้อย สวัสดีโอ้ มือ บาดเราพี่น้องเรียบร้อย อุ้ย นี่ครับเดี๋ยวผมจะสร้างให้พี่น้องเบิ่งว่ามันจักรู้ ว่าตัวนี้อาจจะมีซีครับตัวนี้ ซีน่าจะได้อยู่อู้ใหญ่ใหญ่พี่น้องใหญ่ โอเคครับ ถอยทับ เข้าบ้านเลยพี่น้อง โอ้ ปลดลูก4 มิลออกครับ ลูก 4.2 บ่ได้ปลดออก ขาเกเรเลย ดึงบ่ออกพี่น้องเดี๋ยวไปออกอยู่บ้านหมดแล้วมึง โอ้เดี๋ยวดิ <coughs> คุณอ่ะ ใหญ่แห้งพี่น้อง อ๋อ เกิน เดี๋ยวผมขึ้นไปเอาเก็บของมาเดี๋ยวเอาตะสั่งมาสั่งพี่น้องเบิ่งครับ มาครับพี่น้องมาดิ พี่น้องมาสั่งว่าจะดูตัวนี้ จักรู้ครับ 4.1330 เกือบ ถือว่าตีไป4 โลกับอีกขีดหนึ่งพี่น้อง4 กิโล1 ขีด โอเคพี่น้อง ตีไป4 โล4 โลพอดีครับ ไปครับพี่น้องบ้าน พี่น้องเข้าบ้านเลยครับ หมายนี่เป็น หมายไก่บ้านนะพี่น้องออกมากิโลเดียวครับหมายพี่ซ้ายเฮ็ดไปพี่ซ้ายเพิ่นมาเพิ่นได้ประจำครับ วันนี้เพิ่นบอกให้มาขึ้นเบิ่ง ผมก็มาขึ้นได้ นั่งอยู่จับเวลาได้35 นาทีพอดีพี่น้องขึ้น ยิงระยะประมาณ4 เมตร พอขึ้นจิบน้ำปั๊บ ป่ามันลงเร็วพี่น้อง ผมเปิดกล้องทันพอดีผมใส่เลยส่วนเลย เต็มกลางกระบาลเลยพี่น้องไปพี่น้อง เข้าบ้านครับบัดนี้สายแล้ว